พระคำคือชีวิต
FEBC Media Thailand ขอเชิญท่านรับฟังรายการ พระคัมภีร์ทางอากาศ ให้เสียงภาษาไทยโดยอาจารย์วิชัยโอดชงขัน
ถึงแม้ยิ้มแย้มและดูแข็งแรงเท่าไร ในใจยังมีบาดแผลและรอยน้ำตา ไม่มี สักคนรับฟังและมองเห็นค่าใจ แต่สลายไปเดียวดาย ทุกเรื่องพลาดพลั้งที่ยังสู้ใน จิตใจ จะมีคนใดที่พร้อมอภัย ให้กัน แต่มี พระองค์รักเราอย่างเดิมทุกวัน ยัง คงห่วงใยอยู่เสมอ เพราะทุกทุกอย่างพระองค์รับรู้และเข้าใจในทุกทุกสิ่งที่อาจไม่เคยได้บอกใครมาหา อ้อมกอดของคนที่รักเรามากมายอย่าเพิ่งท้ออย่าหมดหวัง เพราะยังมีองค์พระเยซูที่เข้าใจ ถึงแม้ไม่รู้จะอธิบายอย่างไร แต่ทรงเข้าใจบาดแผลข้างใน ที่มี อย่าลืมว่ามีพระองค์เฝ้าดู ตรงนี้ ยัง มีความรักให้เสมอ เพราะทุกทุกอย่างพระองค์รับรู้และเข้าใจในทุกทุกสิ่งที่อาจไม่เคยได้บอกใครมาหา อ้อมกอดของคนที่รักเรามากมายอย่าเพิ่งท้ออย่าหมดหวัง เพราะยังมีองค์พระเยซูที่เข้าใจ ให้พระองค์เช็ดทุกๆหยดน้ำตาและจะเยียวยาใจให้หาย เพราะทุกทุกอย่างพระองค์รับรู้และเข้าใจในทุกทุกสิ่งที่อาจไม่เคยได้บอกใครมาหาอ้อมกอดของคนที่รักเรามากมายอย่าเพิ่งท้ออย่าหมดหวังจะทรงนำให้ผ่านพ้นไปเพราะทุกทุกอย่างพระองค์รับรู้และเข้าใจในทุกทุกสิ่งที่อาจไม่เคยได้บอกใครมาหาอ้อมกอดของคนที่รักเรามากมายอย่าเพิ่งท้ออย่าหมดหวังเพราะยังมีองค์พระเยซูที่เข้าใจ อย่าเพิ่งท้ออย่าหมดหวังเพราะยังมีองค์พระเยซูที่เข้าใจ
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับ เมื่อตอนที่แล้วเราอ่านและศึกษาพระธรรมอพยพบทที่สี่ ถึงข้อยี่สิบสี่ ผมจะทบทวนนะครับ บทนี้หัวเรื่องหลักคือข้อคัดค้านสองอย่างของโมเสส ในการนำคนอิสราเอลออกจากการเป็นทาสจากอียิปต์สองอย่างนั้นคือหนึ่งการไม่เชื่อของคนอิสราเอลและสองท่านพูดไม่เก่ง พระเจ้าตอบข้อคัดค้าน ของโมเสสทั้งสองอย่างโดยหนึ่งใช้ไม้เท้า ใช้โดยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าเพื่อทำการอัศจรรย์ และสองแขนที่เป็นโรคเรื้อนของโมเสส ซึ่งเล็งถึงภาพของความบาปได้รับการชำระโดยพระเจ้าเพื่อแสดงถึงฤทธิเดชของพระองค์ สำหรับผู้ที่ยอมจำนนต่อพระองค์ อาโรน ได้เป็นผู้ผู้แทนโมเสส อาโรนนี้เป็นพี่ชาย และโมเสสก็กลับไปยังอียิปต์ ประกาศแก่ผู้ใหญ่ของคนอิสราเอลถึงแผนการของพระเจ้าเพื่อปลดปล่อยพวกเขาจากการเป็นทาสก็อ่านและศึกษาไปนะครับจนถึงข้อยี่สิบสี่มาถึงเหตุการณ์ที่โมเสสก็ล่ำลาพ่อตา ใน มีเดียนซึ่งก็ถือว่าเป็นถิ่นทุรกันดาร และก็เดินทางไปอียิปต์ในข้อยี่สิบสี่ บทที่สี่ข้อยี่สิบสี่พบยังครับณที่พักระหว่างทางพระเจ้าเสด็จมาพบโมเสสและจะทรงประหารชีวิตของท่านเสีย ข้อนี้แปลกครับ แต่ก็ เปิดเผยให้เห็น ข้อคัดค้านที่สามของโมเสส คือท่านไม่ได้ให้ลูกชายเข้าพิธีสุนัต คุณผู้ฟังครับสำหรับคนอิสราเอลนั้น เป็นชาติแห่งพันธสัญญา คือทำพันธสัญญากับพระเจ้า และการเข้าสุนัตนั้นก็เป็นหลักฐานหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ของพันธสัญญาของพระเจ้าต่อ บรรพบุรุษของอิสราเอล นั่นคืออับราฮัมถ้าโมเสสจะประกาศน้ำพระทัยของพระเจ้าแก่ คนอื่น ท่านต้องเชื่อฟังน้ำพระทัยของพระเจ้า ในข้อนี้พระเจ้าเตือนโมเสสเป็นการเตือนที่รุนแรงว่าท่านไม่ยอมเชื่อฟังพระเจ้า เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร ในข้อ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นางสิโปราจึงเอาหินคมตัดหนังที่ปลายองคชาตบุตรชายของตนแล้วออกไปแตะเท้าของโมเสสกล่าวว่า จริงนะท่านเป็นเจ้าบ่าวแห่งโลหิตแก่ฉันพระเจ้าจึงจะทรงละท่านไป นางจึงกล่าวว่า ท่านเป็นเจ้าบ่าวแห่งโลหิตเนื่องจากพิธีเข้าสุนัต เหตุการณ์นี้เข้าใจยากครับ ต้องย้อนกลับไปดูปัญหา เมื่อสี่สิบปีที่แล้วโมเสสหนีเอาชีวิตรอดจากอียิปต์ และไปที่แผ่นดินของคนมีเดียน คนมีเดียนนี้เป็นเชื้อสายของอับราฮัม กับนางเคทูรา คนเหล่านี้เชื่อในพระเจ้าองค์เดียว พวกเขาไม่ได้นับถือรูปเคารพแต่นมัสการพระเจ้าองค์เดียว โมเสสก็รู้สึกว่าเข้ากับคนมีเดียนได้ และโมเสสก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกับปุโรหิตของคนมีเดียนซึ่งมีลูกสาวเจ็ดคน ได้แต่งงานกับลูกสาวคนหนึ่งชื่อซิโปรา และพระเจ้าก็อวยพรครอบครัว ของโมเสสตั้งแต่ต้น ลูกชายหัวปีชื่อว่าเกอร์โชม ชื่อนี้แปลว่าคนต่างด้าว คือได้เกิดในแผ่นดินมีเดียน โมเสสเป็นคนแปลกหน้าในแผ่นดินนี้และอาศัยอยู่ที่นั่น และน่าเสียดายที่ชีวิตสมรสของโมเสสมีปัญหาหนึ่งครับ พระเจ้าได้เรียกโมเสสที่พุ่มไม้ไฟและแต่งตั้งให้ ไปที่อียิปต์เพื่อปลดปล่อยอิสราเอลจากการเป็นทาสของอียิปต์ ตอนนั้นฟาโรห์สิ้นพระชนม์และก็ ปลอดภัยที่โมเสสจะกลับ ฟาโรห์ที่ข่มเหงนะครับ มีฟาโรห์องค์ใหม่ขึ้นมาครองราชย์แทน เมื่อโมเสสเริ่มเดินทางไปอียิปต์พระเจ้าก็พยายามจะฆ่าท่าน ทำไมครับ โมเสสไม่ได้ทำพิธีสุนัต ให้กับลูกชาย การเข้าสุนัตเป็นเครื่องหมายของพันธสัญญาของพระเจ้ากับอับราฮัมซึ่งกำหนดขึ้นเพื่อสอนคนอิสราเอล สอนยังไง สอนไม่ให้พึ่งในเนื้อหนัง เนื้อหนังต้องถูกตัดออกและคนอิสราเอลแต่ละคนต้องวางใจในพระเจ้า สำหรับคนไทยเราคำว่าเนื้อหนังนี้ถ้าจะ ดูที่ความหมายก็คงจะหมายถึงกิเลสตัณหานะครับ อย่าให้ กิเลสตัณหานำ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่สิบห้าข้อหกพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยหกข้อสามสิบเอ็ด รวมบทที่สี่ข้อสามและกาลาเทียบทที่สามข้อหกบอกว่า อับราฮัมเชื่อพระเจ้าและพระเจ้าทรงถือว่าท่านชอบธรรม อิสอัคและยาโคบทำตามตัวอย่างของอับราฮัม พวกเขาเป็นคนอิสราเอลโดยกำเนิด แต่การเข้าสุนัต เป็นเครื่องหมายของการเป็นคนอิสราเอลเป็นเครื่องหมายนะครับ เป็นการกระทำของความเชื่อสำหรับพวกเขาที่ทำพิธีนั้น พิธีสุนัตเป็นหลักฐาน ว่าคนนั้นเป็น ลูกหลานของอับราฮัม เป็นหลักฐานทางความเชื่อนะครับ ในกรณีนี้นะครับแน่นอนว่าภรรยาโมเสสคือซิเปราไม่ยอมให้ทำพิธีนี้และโมเสสก็ไม่ยืนยันในการทำตั้งแต่เริ่มนะครับโมเสสอาจจะไม่คิดว่าพิธีนี้สำคัญอะไรนัก และสำหรับภรรยามันก็เป็นสิ่งที่ดูแล้วเออมัน ไร้เหตุผลและก็เสียเลือดเนื้อเจ็บเปล่าๆ โมเสสก็ไม่ต้องการให้มีปัญหาในครอบครัว ภรรยาก็เชื่อ ในพระเจ้าองค์เดียวเพียงแต่ไม่ยอมทำพิธีนี้เท่านั้น และโมเสสก็ไม่ต้องการจะมีปัญหาในเรื่องนี้ ครับ โมเสสสามารถ ยืนต่อสู้กับฟาโรห์แห่งอียิปต์แต่สำหรับภรรยานี่ ผบ.ทบ.ที่บ้านนะครับ ก็ตามใจไม่อยากมีปัญหา โมเสส บอกกับอิสราเอลเมื่อพวกเขาทำผิดแต่ท่านไม่ได้คัดค้านภรรยาเมื่อเธอทำผิด แน่นอนครับโมเสสคิดว่า ท่านสามารถรอดมาจากการไม่เชื่อฟังนี้ได้ เพียงแต่ปล่อยให้มันผ่านไป เหมือนกับคริสเตียนหลายคนที่ละเลยเรื่องครอบครัวของตัวเองในขณะที่พยายามไปแก้ปัญหาให้กับคนอื่น คุณผู้ฟังครับ ในกรณีนี้นะครับ พระเจ้าเข้ามาแทรกแซง ชีวิตครอบครัวของโมเสสพระองค์ เตือนนะครับ ในกรณีนี้ก็เข้ามาแทรกแซงโดยการดักโจมตีท่านบนเส้นทางที่จะไปอียิปต์และก็เปิดเผยแก่ท่านถึงเรื่องร้ายแรงนี้ และอันตรายมากนะครับเมื่อสามีภรรยาไม่เห็นพ้องต้องกันในเรื่องของจิตวิญญาณ นั่นคือเหตุผลที่พระคัมภีร์เตือนสำหรับผู้เชื่อสำหรับการแต่งงานกับคนที่มีความเชื่อแตกต่างกันมันจะมีปัญหาตามมา ภรรยาโมเสสคือสิโปราเป็นผู้ทำพิธีนี้ให้กับลูกชายเพื่อช่วยชีวิตสามีคือโมเสส ดังนั้นสิ่งที่นางทำเนี่ยเป็นการกระทำของความเชื่อใน ตัวของนางนะครับ ก็อ้างพันธสัญญาต่ออับราฮัมเป็นการไถ่ด้วยเลือดโดย ไม่ไว้วางใจในด้านเนื้อหนัง หลังจากเข้าสุนัต นะลูกของพวกเขา อาจจะเมื่อ ไปที่ไปถึงอียิปต์นะครับ โมเสสก็เห็นปัญหา แล้วก็ส่งกลับไปอยู่ที่บ้านพ่อตา ตอนหลังนะครับในการเดินทางพาคนยิวเป็นล้าน อพยพจาก อียิปต์ ไปในถิ่นทุรกันดาร เราจะพบนะครับว่าพ่อตาของโมเสสคือเยโธรนำซิโปราภรรยาของโมเสสมาหาท่าน และก็มาพบกันอีกเมื่อถึงตอนนั้นนะครับ ข้อ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด พระเจ้าตรัสกับอาโรนว่า จงไปพบกับโมเสสในถิ่นทุรกันดารเขาก็ไปพบกับท่านที่ภูเขาของพระเจ้าและสวมกอดท่าน โมเสสจึงเล่าให้อาโรนฟังถึงพระดำรัสซึ่งพระเจ้าตรัสเมื่อทรงใช้ตน และถึงหมายสำคัญทั้งปวงซึ่งพระองค์ทรงกำชับให้กระทำโมเสสกับอาโรนเรียกประชุมบรรดาผู้ใหญ่ของชนชาติอิสราเอลพร้อมกัน แล้วอาโรนจึงกล่าวถึงพระดำรัสทั้งหมดซึ่งพระเจ้าตรัสแก่โมเสสและธรรมะสำคัญต่างๆนั้นต่อหน้าประชาชน ฝ่ายประชาชนเมื่อได้ยินว่าพระเจ้าเสด็จมาเยี่ยมเยียนชนชาติอิสราเอล และทอดพระเนตรเห็นความทุกข์ยากของเขาแล้ว ก็เชื่อเขากราบลงนมัสการ เป็นภาพของการนมัสการที่สำคัญ คนเหล่านี้เกิดความเชื่อไว้วางใจในพระเจ้า และบนพื้นฐานนี้เองนะครับที่พระองค์คือพระเจ้านำพวกเขาออกจากการเป็นทาสที่อียิปต์ บทที่ห้า หัวเรื่องหลัก โมเสสวิงวอนเพื่อการปลดปล่อยคนอิสราเอลจากการเป็นทาส การเพิ่มภาระ ของพวกเขา อิสราเอลถูกบังคับให้ทำอิฐโดยไม่มีฟางให้การต่อสู้กับฟาโรห์คำอธิษฐานของโมเสสเพื่อขอความช่วยเหลือ ข้อสังเกต บทนี้เริ่มต้นการต่อสู้กับฟาโรห์ มีภัยพิบัติ หลายอย่างนะเป็นการต่อสู้กับรูปเคารพของอียิปต์ ที่จริงนะครับ เป็นสงครามฝ่ายวิญญาณระหว่างพระเจ้ากับบรรดาพระทั้งปวงของอียิปต์ โมเสสกลับมาอียิปต์หลังจากที่จากไปสี่สิบปี ผู้ปลดปล่อยพร้อมที่จะปลดปล่อยประชาชน ท่านต้องรวบรวมผู้ใหญ่ของอิสราเอลและพวกเขาก็ต้องไปเฝ้าฟาโรห์เพื่อถวายคำร้อง ฟาโรห์ปฏิเสธที่จะปล่อยอิสราเอลไปและนี่ก็เปิดทางไปสู่การต่อสู้ระหว่างพระเจ้ากับพระทั้งปวงของอียิปต์ ภัยพิบัติไม่ได้เกิดขึ้นอย่างไร้จุดหมายนะครับพระเจ้าไม่ได้ส่งภัยพิบัติ จากฝูงกบแล้วบอกว่าเราจะส่งความหายนะอะไรต่อไปดีนะนะ ภัยพิบัติเหล่านี้เป็นระเบียบและมีความหมายอย่างมาก และมุ่งไปที่รูปเคารพของอียิปต์ ฟาโรห์ถามว่า พระเจ้านั้นเป็นผู้ใดเล่าเราไม่รู้จักพระองค์และเราก็จะไม่ปล่อยคนอิสราเอลไป ดังนั้นพระเจ้าก็ ทรงแนะนำพระองค์โดยการนำภัยพิบัติมายังแผ่นดินอียิปต์ ในบทที่เจ็ดข้อห้าพระเจ้าตรัสชัดเจนว่าพระองค์คิดอะไรอยู่นะครับ ชาวอียิปต์จะรู้ว่า เราคือพระเจ้าต่อเมื่อเราได้ยกมือขึ้นปราบอียิปต์และพาชนชาติอิสราเอลออกจากพวกเขา พระเจ้าทรงใช้ภัยพิบัติเพื่อปลดปล่อยประชากรของพระองค์และให้อียิปต์รู้จักพระองค์ คุณผู้ฟังครับภัยพิบัติแต่ละอย่าง ต่อสู้กับพระแต่ละองค์ในอียิปต์ สมัยนั้นนะครับที่อียิปต์มีวิหารเป็นพันแห่ง รูปเคารพอีกนับล้าน และพระประมาณ สามพัน องค์ มีฤทธิเดชในศาสนาของคนอียิปต์ คนอียิปต์นี่ไม่ใช่คนโง่นะครับเป็นคนที่มีวิทยาการมีอารยธรรม อาจารย์เปาโลบอกชัดเจนว่านะครับมีอำนาจ ในศาสนาของอียิปต์ ในพระธรรมสองทิโมธีบทที่สามข้อแปดอาจารย์เปาโลบอกว่า ยันเนสกับยัมเบรสได้ต่อต้านโมเสสฉันใดคนเหล่านี้ก็ต่อต้านความจริงฉันนั้นเขาเป็นคนใจทรามและในเรื่องความเชื่อนั้นเขาใช้ไม่ได้เลย ฤทธิ์เดชในด้านศาสนาของอียิปต์มาจากอำนาจมืด หรือว่าซาตาน พระเจ้ามุ่งภัยพิบัติของพระองค์ต่อสู้กับรูปเคารพในอียิปต์ต่อสู้กับฟาโรห์และต่อสู้กับอำนาจมืด คือซาตาน แล้วก็เป็นสงครามผ่านทางศาสนาโดยมีผู้แทนคือพระทั้งปวง ในบทที่สิบสองข้อสิบสองก็ยืนยันเรื่องนี้นะครับ เพราะในคืนวันนั้นเราจะผ่านไปในประเทศอียิปต์ และเราจะประหารลูกหัวปีทั้งหมดในอียิปต์ทั้งของมนุษย์ และของสัตว์และเราจะพิพากษาลงโทษพระทั้งปวงของอียิปต์เราคือพระเจ้า พระเจ้าก็เปิดโปง เบื้องหลังพระทั้งปวงของอียิปต์ว่าเทียมเท็จ และก็เปิดเผยแก่อิสราเอลถึงความสามารถของพระองค์ในการปลดปล่อยพวกเขา คนยิวเหล่านี้เกิด ในลานทำอิฐท่ามกลางรูปเคารพและพระเจ้าต้องการให้พวกเขาเห็นว่าพระองค์นั้นเป็นพระผู้สร้างที่มีอำนาจเหนือกว่า การสรุปย่อ ของภัยพิบัติแต่ละอย่างในบทนี้นะครับ ช่วยชี้ให้เห็นว่า แต่ละภัยพิบัตินั้นมีจุดประสงค์ เมื่อโมเสสเริ่มยืนต่อหน้าฟาโรห์ โมเสสได้เปลี่ยนไม้เท้า ที่ถืออยู่กลายเป็นงู ตอนนั้นนะครับ นักแสดงกลของอียิปต์ก็ทำอย่างเดียวกันได้ นี่แสดงว่าอำนาจมืดของซาตานนั้น มีอิทธิพล แล้วก็มีภัยพิบัติสิบอย่างนะครับ คือหนึ่งภัยพิบัติจากโลหิต ใน บทที่เจ็ดข้อสิบเก้าถึงยี่สิบห้า อียิปต์นั้นเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์นะครับมีแม่น้ำไนล์ ซึ่งเป็นแม่น้ำสายเลือด ของประเทศ คืออุดมสมบูรณ์นะครับ แม่น้ำนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์ต่อเทพเจ้าโอซิริส ภาพวาดของเทพเจ้าองค์นี้ก็ปรากฏในภาพอียิปต์หลายภาพ มีพิธีกรรมทุกฤดูใบไม้ผลิเพื่อแม่น้ำจะนำความ มีชีวิตออกจากความตาย เมื่อน้ำถูกเปลี่ยนเป็นโลหิต ก็นำความตายมาแทนชีวิต นักแสดงกลของอียิปต์ก็เลียนแบบภัยพิบัตินี้ด้วยอำนาจไสยศาสตร์ของพวกเขา ภัยพิบัติที่สองคือจากกบ ในบทที่แปดข้อหนึ่งถึงสิบห้า ก็เป็นเรื่องที่วิหารที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองเมมฟิส เป็นวิหารของ เทพเฮคาซึ่งเป็นเทพธิดาที่มีเศียรเป็นกบ และเป็นความผิดสำหรับคนอียิปต์ในการฆ่ากบศักดิ์สิทธิ์ด้วย แต่ถ้าใครไปพบในบ้านในเตียงนะครับอาหาร และพื้นทุกแห่งเหมือนอย่างที่คนอียิปต์พบ อาจจะ ฆ่ากบนี้ก็ได้นะครับตอนนั้นใครเจอกบนี้ฆ่าไม่ได้มันศักดิ์สิทธิ์ แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับนักแสดงกลแห่งอียิปต์ก็เลียนแบบภัยพิบัตินี้ได้ ภัยพิบัติที่สามก็คือจากลิ้นในบทที่แปดข้อสิบหกถึงยี่สิบ ก็ แสดงให้เห็นนะครับคนอียิปต์กราบไหว้เกฟเทพเจ้าแห่งดิน ฝุ่นดินทั้งหมดกลายเป็นลิ้นทั่วประเทศอียิปต์ สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์บัดนี้กลายเป็น สิ่งที่ได้รับการดูหมิ่น ฟาโรห์ไม่ได้ขอให้เอาภัยพิบัตินี้ไป นักแสดงกลแห่งอียิปต์ก็ไม่สามารถเลียนแบบนี้ได้ พวกเขาดูเหมือนจะยอมรับว่า พระเจ้าที่นำภัยพิบัตินี้เหนือกว่าพระทั้งปวงของอียิปต์ ภัยพิบัติที่สี่คือจากเหลือบในบทที่แปดข้อยี่สิบถึงยี่สิบสาม บางคนคิดว่าฝูงเหลือบเหล่านี้ที่จริงก็เป็นฝูงเต่า แมลงที่เรียกว่าเต่าทองศักดิ์สิทธิ์ และเคพาราเป็นเทพเจ้าเต่าทอง เต่าทองหรือว่าแมลงปีกแข็งนี้พบได้ในอุโมงค์ฝังศพของคนอียิปต์และหมายถึงชีวิตนิรันดร์ เต่าทองเหล่านี้ศักดิ์สิทธิ์สำหรับราเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ ภัยพิบัติที่ห้าคือ ภัยที่เกิดกับฝูงสัตว์ในบทที่เก้าข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ด เป็น โรคที่มีผลต่อฝูงสัตว์ วิหารที่ใหญ่อันดับสองคือ วิหารที่ สร้างขึ้นสำหรับบูชาเทพเจ้าเอพิสอยู่ในเมืองเมมฟิสเป็นรูปวัวตัวผู้สีดำนะครับ ก็บอกได้ว่าภัยพิบัตินี้ทำให้คนอียิปต์บูชาวัวที่ป่วย วิหาร ก็อยู่ที่เมืองเมมฟิส ต่อมาภัยพิบัติที่หกนะจากฝี ปุโรหิตของทุกศาสนาในอียิปต์นะครับต้องปราศจากตำหนิ โดยไม่มีเครื่องหมายหรือว่ารอยแผลบนร่างกายจึงจะสามารถรับใช้พระในวิหารได้ พวกเขาต้องเลื่อนการนมัสการในอียิปต์ระหว่างช่วงเวลานี้ ถ้าไม่สะอาด การเป็นฝีเกิดขึ้นบนตัวปุโรหิตนะก็ไม่มีใครสามารถจะรับใช้พระได้นะครับเป็นการลงโทษทุกศาสนาในอียิปต์ ภัยพิบัติที่เจ็ดก็จากลูกเห็บ ในบทที่เก้าข้อสิบแปดถึงสามสิบห้า พระเจ้าสำแดงฤทธิ์เดชของพระองค์ด้วยภัยพิบัติจากลูกเห็บเหนือเทพธิดาของท้องฟ้าซึ่งไม่มีอำนาจในอาณาจักร ภัยพิบัติที่แปดคือจากฝูงตั๊กแตน เป็นการลงโทษจากฝูงตั๊กแตนที่ต่อสู้เทพเจ้าแมลงทั้งหลาย ภัยพิบัติจากฝูงตั๊กแตนหมายความว่าพืชผลถูกสาปแสดงถึงการลงโทษของพระเจ้าตามที่บอกไว้ในหนังสือโยเอลและวิวรณ์ด้วยนะครับ ภัยพิบัติที่เก้าจากความมืดในบทที่สิบข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า พระเจ้าให้เกิดความมืดต่อสู้กับเทพเจ้าหลักที่เป็นที่บูชาคือราเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ วงของดวงอาทิตย์นี่เป็นสัญลักษณ์ที่พบมากที่สุดใน ซากปรักหักพังของอียิปต์ ภัยพิบัติจากความมืดนี้แสดงว่ารา เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ช่วยอะไรไม่ได้ และภัยพิบัติสุดท้ายคือมรณกรรมของลูกหัวปีของชาวอียิปต์บทที่สิบเอ็ดข้อ สิบสองถึง สามสิบหกนะครับ คือตามศาสนาของอียิปต์นั้นลูกหัวปีนี่เป็นของพระทั้งปวงในอียิปต์บอกอีกอย่างนึงว่าพระเจ้าเอาสิ่งที่แยกออกมาเพื่อพระนั้นแยกออกมาเลยเอาไปเลยนะครับพระเจ้าสอนคนอียิปต์ว่าพระเจ้าเป็นผู้ใด พระองค์ทำให้ฟาโรห์มั่นใจว่าพระองค์เป็นพระเจ้าและนำประชากรของพระองค์คืออิสราเอล มาถึงจุดที่พวกเขาเต็มใจที่ยอมรับว่าพระองค์เป็นพระเจ้าของพวกเขา ภัยพิบัติสิบอย่างนี้เป็นการลงโทษ และสุดท้ายของภัยพิบัติคือมรณกรรมของลูกหัวปี เป็นการลงโทษสุดท้ายที่จะปลดปล่อยคนอิสราเอลจากการเป็นทาสของคนอียิปต์ นี่คือจุดประสงค์ของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในอียิปต์พระเจ้าท้าทายพระทั้งปวงให้ ต่อสู้และก็ปราบพระเหล่านี้นะครับ ส่งมอบบทศึกษาให้ท่านฟรีนะครับเขียนจดหมายรับได้ที่รายการพระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปน ยี่สิบสี่พระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ
สำนักพิมพ์หลายแห่ง พากันพิมพ์หนังสือ How to คู่มือสู่ความสำเร็จเยอะแยะมากมาย แต่อะไรกันล่ะที่เป็นความสำเร็จที่แท้จริง หากคุณยังไม่เข้าใจแผนการของพระเจ้าสำหรับโลกใบนี้
พบกับแผนการและความจริงที่ยิ่งใหญ่ของโลกและมวลมนุษยชาติ ผ่านบทเรียนพระคริสตธรรมคัมภีร์กับเรา เรียนง่าย ทางไปรษณีย์หรือแอปพลิเคชันก็ได้ โทรสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด หก ห้า สอง สอง เก้า หก แปด แปด
เดิน เดินตามน้ำพระทัย ต่อให้ทางที่ไป มีทะเลขวางเราอยู่ ไป รวมในกองทัพใหญ่ กอดคอเดินหน้าไป ปลุกคนไทยให้มี ความหวัง เมื่อเราไว้วางใจ ยากเพียงใดทำได้ทั้งนั้น ให้พระองค์ทรงนำ แม้ทะเลก็แยกไป ประกาศเพื่อคนไทยให้พระนามดังไป ทั่วฟ้า เดินด้วยใจไม่ใช่ด้วยสายตา ตามพระองค์ทุกที่ไป เราชนะโลกได้ด้วยความเชื่อในพระองค์ อยู่ เพื่อรับใช้พระองค์ อยู่เพื่อรักทุกคน เป็นพระพรที่หายใจ ไป ไม่ว่ากลัวเรื่องใด เมื่อทรงนำหน้าไป เดินติดตามไม่มอง กลับหลัง เมื่อเราไว้วางใจ ยากเพียงใดทำได้ทั้งนั้น ให้พระองค์ทรงนำ แม้ทะเลก็แยกไป ประกาศเพื่อคนไทยให้พระนามดังไป ทั่วฟ้า เดินด้วยใจไม่ใช่ด้วยสายตา ตามพระองค์ทุกที่ไป เราชนะโลกได้ด้วยความเชื่อในพระองค์